เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง L Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมนะครับที่มันอัป patch เข้ามาซึ่งมีหลายๆกิจกรรมมากเลยไม่ว่าจะเป็น dungeon สิบห้า คนนะครับซึ่งจะต้องเป็นเลเวลขั้นต่ำหกสิบเนาะถึงจะลงได้แล้วก็ต้องมีของที่เยอะแยะมากมายเลยถึงจะลงได้นะฮะไม่เช่นนั้นแล้วจะกลายเป็นปุ๋ยอย่างเช่นนะครับตัวอย่างตรงนี้เลยนะฮะซึ่งวิธีการลงเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับเราจะต้องไปแลกตั๋วนู่นนี่นั่นเนี่ยนะฮะเข้าได้นะครับอย่างน้อยน่าจะสามครั้งต่อวันเลยนะครับเพราะว่ามันได้สามตั๋วในการแลกใช่ไหมครับตามวัตถุดิบที่มันขึ้นตรงนี้เลยนะฮะและวิธีการที่เราเข้าไปเล่นเนี่ยครับเราจะต้องตั้งปาร์ตี้นะครับจำนวนเท่าไหร่ก็ได้นะครับอ่าสูงสุดที่สิบห้าคนนั่นเองนะครับผมซึ่งในคลิปนี้ผมก็ได้ลองทดสอบลองเข้าไปคนเดียวนะเพราะว่าไม่มีปาร์ตี้เลยจะลองเข้าไปดูว่า monster เนี่ยมันโหดแค่ไหนนะครับสำหรับแอดตัวนี้ก็ไม่ได้มีของเยอะอะไรมากมายนะฮะก็ได้เป็นเอ่อตัวที่เป็นผู้เล่นทั่วๆไปนะครับซึ่งเป็น ไอ ดี เด็กนั่นเองนะครับก็คงไม่มี damage อะไรอาจจะต้องเป็นเลเวลสักประมาณเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบหรือว่าจะมีของเยอะมากมายถึงขนาดจะต้องผ่านมันได้นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้เราไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรนะครับเราดูกิจกรรมถัดไปกันเลยดีกว่านะครับผมกิจกรรมนี้นะครับเขาก็สรุปนะครับว่าเราทำอะไรมาบ้างนะครับตลอดทั้งปีเลยเพราะว่าตอนนี้มันจะปีใหม่แล้วใช่ไหมครับผมเขาก็จะสรุปให้เราได้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับตั้งแต่ที่เราได้สร้างตัวละครมาเลยนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากมายสำหรับอันนี้นะฮะก็ได้นั่งอ่านให้คิดถึงกันตั้งแต่วันแรกที่เราได้เข้าร่วมเกมนะครับผมต่อมานะครับกิจกรรมฉลองขอบคุณนะครับกิจกรรมฉลองขอบคุณเนี่ยจะมีอยู่สองส่วนด้วยกันนั่นก็คือสร้างฝันปีใหม่แล้วก็รางวัลนับล้านนะครับผมรางวัลนับล้านเนี่ยนะครับจะเริ่มนะครับออกรางวัลงวดแรกนะครับหรือว่าครั้งเดียวไม่รู้ว่ามีกี่งวดนะฮะเอาเป็นว่าครั้งเดียวแล้วกันนะครับเวลาออกรางวัลนะครับผมก็คือปีหน้าวันที่หนึ่งนะครับหรือว่าตอนเอ่อนับเขาดาวตอนเที่ยงคืนเลยนั่นเองนะครับผมกิจกรรมนี้นะครับผมจะต้องใช้ตั๋วที่เราจะได้จากขวดลอยน้ำนะครับซึ่งกิจกรรมเนี่ยมันจะอัปเดตทุกๆวันตอนตีห้านะฮะซึ่งมันจะได้ตั๋วจับฉลากฉลองครึ่งปีนะฮะอย่างน้อยหนึ่งใบในการเข้าร่วมจับฉลากนะครับแต่ละเซิร์ฟเวอร์นะครับจะจับรางวัลให้กับผู้เล่นนะครับทั้งหมด สองพันยี่สิบสอง คนหรือว่าในโซนนั้นนั่นแหละนะครับไม่ใช่โซนไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ย่อยนะครับแต่ว่าเป็นโซนนะฮะแต่ละคนเนี่ยจะได้เป็น สองพันยี่สิบสอง diamond นะครับรวมทั้งหมดเป็น สี่ล้าน diamond เลยจะรวมทำไมก็ไม่รู้นะฟังดูเหมือนเยอะนะครับส่วนผู้เล่นที่ไม่ได้นะครับผมก็จะได้เป็นคริสตัลแดงแทนนะครับหรือว่าเพชรแดงนั่นเองนะครับ สองพันยี่สิบสอง อ่ายิ่งมีตั๋วมาเท่าไหร่นะครับโอกาสการได้รางวัลเนี่ยก็จะยิ่งเยอะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับในตั้งแต่วันนี้จนถึงปีใหม่เนี่ยก็ไม่ควรพลาดกิจกรรมนี้เลยก็มา login กันทุกวันแล้วกันนะครับผมทีนี้นะครับสร้างฝันปีใหม่เนี่ยนะครับผมไอ้ตรงนี้เนี่ยนะฮะจะต้องมีตั๋วจับฉลากเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะปลดล็อกตรงนี้เนี่ยนะครับพร้อมกันไปด้วยจนถึงปีหน้าเลยนั่นเองนะครับก็หลังจากตีห้าเนี่ยนะครับผมก็จะมีการอัปเดต quest นะครับไม่รู้ว่าจะเป็น quest หรือเปล่าหรือว่าจะปลดล็อกตรงนี้นะตรงนี้ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าตัวผมเองก็ทำ quest ในวันนี้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ยังไม่มีอะไรให้เราได้ทำเลยนะครับผมถึงแม้ว่าเราจะมีตั๋วจับฉลากก็แล้วแต่นะฮะอ่ะ อาจจะไม่ได้อยู่ในส่วนเดียวกันนะครับ เพราะว่าตั๋วจับฉลากเนี่ยนะครับเราจะต้องนำมาใช้จับฉลากในส่วนของกิจกรรมนี้นั่นเองครับส่วนที่เหลือเนี่ยครับก็จะเป็นการส่ง gift ให้กับ เอ็น พี ซี นะครับการส่ง gift ให้กับ เอ็น พี ซี ตรงนี้นะครับต้องขอบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าการส่ง gift เนี่ยนะครับยังไม่มีเฉลยออกมานะครับว่าเราจะได้ของรางวัลอะไรนะครับเวลาที่เราส่ง gift ไปมากเท่าไหร่แล้วนะครับแต่ว่าผมจะมาบอกคุณผู้ชมนะครับว่าเอ่อ เอ็น พี ซี แต่ละตัวเนี่ยนะครับชื่นชอบนะครับอ่า gift อะไรบ้างนะครับเราจะได้นำมาส่งให้กับ เอ็น พี ซี มันถูกต้องและจะได้เยอะมากที่สุดนั่นเองนะครับผมโอเคครับเรามาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับเอ่อพี่ก้าวของเรานั่นเองนะครับผมเราจะต้องส่งใบนี้นะครับ Leaf Bookmark นะครับผมราคาค่อนข้างที่จะถูกแต่ว่าตอนนี้ติดสั่งจองเรียบร้อยแล้วแนะนำว่าให้จองไว้เยอะๆเลยคำนวณดีๆนะครับผมเพราะว่าส่งทั้งทีเนี่ยนะครับห้าครั้งนะครับเราจะได้เปอร์เซ็นต์ทั้งหมด สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับผมส่วน เอ็น พี ซี สาวสวยคนถัดมานะครับนั่นก็คือเอ่อแพตตี้อังสุมารินนะครับผมคนนี้เนี่ยเราจะต้องส่ง gift เป็นเอ่อ Rainbow Coral นะครับตอนนี้ก็ขาดตลาดอีกเช่นเดียวกันนะครับแล้วราคาก็ค่อนข้างที่จะแพงมากๆเลยนะครับตอนนี้โดดไปแปดร้อยยี่สิบสี่แล้วคาดว่าจะเป็นเก้าร้อยสี่สิบหกนะครับผมก็ซื้อมาแค่สิบอันเท่านั้นเองตังค์ผมก็จะหมดแล้วนะครับผมส่งทั้งทีนะครับผมก็ส่งให้มันเต็มไปเลยนะครับส่งครบจะได้ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าไปส่งอย่างอื่นก็จะได้ทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมแนะนำว่าให้ส่งเป็นอันนี้นะฮะก็ถ้าใครมีตังก็ดีไปถ้าใครไม่มีตังก็อาจจะต้องตกปลาเลเวลหกเลยนะครับอ่าถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ก็คงจะไม่ถึงกันอย่างแน่นอนนะต้องเสียตังค์นะครับแล้วก็ เอ็น พี ซี สุดหล่อของเรานะครับนั่นก็คือคุณเดอะทอยฉันจะพาเธอลอยนั่นเองนะครับผมอ่า เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับเราจะต้องส่ง gift นะครับผมเป็นเอ่อที่ชื่อว่า Starlight Snail นะครับขออภัยด้วยของผมได้ส่งหมดเรียบร้อยแล้วเพราะว่าไม่อยากจะซื้อเพิ่มมันแพงซะเหลือเกินเอาเป็นว่า Starlight Snail ก็คือเป็นเอ่อปลานะครับที่เราตกมาหรือว่าหอยนั่นแหละนะครับตัวนี้นะครับตกปลาเลเวลสี่นะฮะใครที่จะซื้อเนี่ยก็คิดดีๆกันแล้วกันนะครับเพราะว่าราคามันจะเกือบพันเลยนะครับใครที่ตกสี่เนี่ยก็สามารถไปตกได้นะครับวันละห้าอันก็ได้นะครับนำมาส่งให้กับ The Toy นะครับผมอ่า ก็ประมาณนี้นะครับการส่ง gift นะฮะอย่างที่บอกไปว่าเอ่อตอนนี้ยังไม่ทราบนะครับแล้วก็ยังไม่เปิดเผยนะครับว่า เอ็น พี ซี สองตัวนี้เราจะได้รับ costume หรือว่ารับอะไรจากการส่ง gift ตรงนี้บ้างนะครับผมก็รอติดตามรับชมกันต่อไปยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับช่องของ โฟร์ เอ็ม Channel นะครับก็ได้มาอัปเดตอะไรต่างๆมากมายให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับอย่างต่อเนื่องเลยไม่ขาดอย่างแน่นอนยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมตอนนี้มันจะต้องรอวันถัดไปนะฮะถ้าเออใครที่งงนะฮะว่าเฮ้ย quest เนี่ยดำเนินการไม่ได้เลยนะฮะไม่ต้องตกใจเพราะว่ามันส่ง quest ได้ทีละห้า quest นั่นเองจะต้องรอวันพรุ่งนี้นั่นเองอ่าเอาประมาณนี้นะฮะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะไปแล้วนะบ๊ายบายสวัสดีครับ